I love you เอาโอ้โหเอากล้องมาวันถ้าน้องมันนั่งกล้องมันไม่รู้ ไม่เองนั่นแหละ นี่ก็ทีเด็ดนี่ไง เนี่ยเป็นอย่างเนี้ยเอ็มเนี่ย
พี่ก้าว
ช่องมามีปัญหา
เอ๊ะ
สามห้าจุดเจ็ดครับ
ที่ลาดพร้าวอะครับที่มี
มันระเบิดปลอม
มองเป็นการสร้างสถานการณ์
ฮะ
มองเป็นการสร้างสถานการณ์ครับ
ไม่เพราะว่าคนหัว อะไรอะ จิตไม่ดีมั้งนะ
เห็นว่ามีการทำแผนโครงแผนที่ไป
ก็จิตไม่ดีก็จิตไม่ดี จะไปสนใจอะไร นะ
แล้วนี้ต้องมีวางมาตรการฝ่ายความมั่นคงติดตามการ
ก็เราระวังแล้วไงเราถึงแบบจับได้ไง
ครับ
ใช่ไหมเรา เราก็รู้ทุกที่อ่ะนะ
รูปแบบรูปแบบของการวางเนี่ยค่ะเขามองเป็นลักษณะเหมือนกับการก่อการร้าย อันนี้คือ ตรวจสอบชัดเจนแล้ว
มันซื้อมาแปดร้อยบาท
ซื้อตามเน็ตอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ
ไม่ได้เชื่อมโยงกับการเมืองอะไร
ไม่มีไม่มีโอ้โห
ครับ
ถ้าวันนี้วันนักข่าวอะคุณรอง
นะ
วันนี้วันนักข่าวอยากพูด
เอาก็นักข่าวมีความสุขนะ ให้ทำข่าวให้ได้เยอะๆนะ
อ๋อ
โอเคนะ
ครับ ขอบคุณครับสื่อ
แต่เยอะอีกข่าวหนึ่งค่ะท่านรองค่ะรบกวนเรียนถามเกี่ยวกับเรื่องของโควิดหน่อยอะค่ะว่าเอ่อตามนักเอ่อ
ต้องให้ ถ้าท่านรองพูด
ก็เมื่อวานนี้ท่านนายก
แรงงานที่จะมาตาม
นายกชี้แจง
บอกไป
ไม่
เลยครับ
หมดแล้ว
หมายถึงว่าตามพื้นที่ของหน่วยงานด้านความมั่นคงเองอะค่ะได้มีการเตรียมความพร้อมมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พื้นที่ทหารนะคะเตรียมไว้สำหรับรองรับดูแล
อ๋อเอาก็เตรียมไว้ก็เตรียมไว้ห้า
ห้าแห่งที่ไหนบ้างคะท่าน ห้าแห่งที่ไหน
อาจารย์คะความร่วมมือที่คุยกับทางทางญี่ปุ่นมีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้าง
อาจารย์อาจารย์กล้องอยู่ทางนู้นครับอาจารย์
อ๋อไม่มีอะไรเจโทรเนี่ยมันเป็นองค์กรที่
ค่ะ
อาจารย์กล้องอยู่ตรงนู้นครับ
ทำหน้าที่วิจัยสำรวจความคิดเห็นเห็นของ นักลงทุนญี่ปุ่น ซึ่งมีอยู่นับหมื่นรายในประเทศไทย แล้วเขาก็ทำทุก หก เดือน แล้วก็มารายงานให้รัฐบาลทราบว่าพวกญี่ปุ่นที่มาลงทุนในประเทศไทย ทั้งยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กเนี่ย ได้บ่นหรือ complain อะไรบ้าง หรือเรียกร้องอะไรบ้าง หรือพอใจอะไรบ้าง คราวนี้ก็มาสรุปรอบ หก เดือน สุดท้ายให้ทราบ ซึ่งเขาประกาศต่อสาธารณชนไปแล้วล่ะเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจว่าผลจากการสำรวจในรอบ หก เดือนสุดท้ายของปีเนี่ยนะ ปีหนึ่งปีที่แล้วนะ ก็พบว่า ญี่ปุ่นเองไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะ ใช้คำว่าอะไร จะใช้คำว่าไม่ค่อยจะพอใจมันก็รุนแรงไป ความจริงก็คือรู้สึก ไม่สู้จะดีนัก ในเรื่องของการลงทุน แต่สาเหตุมันเกิดจากหนึ่งการที่ เงินบาทเราแข็ง แล้วก็สองเกิดจาก trade war ระหว่างอเมริกากับจีน มันก็เลยกระทบทำให้การค้า <coughs> การลงทุนเนี่ยมันไม่ มันไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ แล้วก็มาคราวนี้เงินบาทมันมันดีขึ้น อย่างวันนี้ก็ ดอลลาร์หนึ่งก็ สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้า อะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ trade war ก็ดูจะจับมือกันบ้างแล้ว แต่มันเกิดโคโรนาไวรัสขึ้น มันก็เลยกลายเป็นอีกเหตุหนึ่ง ก็นอกเหนือจากสิ่งที่ว่ามานี้ จากการสำรวจบริษัทญี่ปุ่น เจ็ดพัน กว่าเจ้าเนี่ย ก็พบว่าสิ่งที่ญี่ปุ่นยัง complain คือบ่นเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ย มันก็จะวนเวียนกันอยู่ใน สองสาม ข้อ ซ้ำๆซักๆตลอดมา เพียงแต่เมื่อก่อนเคยเป็นข้อหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นข้อสามเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนข้อสามเดี๋ยวนี้เป็นข้อสองอะไรทำนองนี้นะฮะ แต่ก็ซ้ำกันอยู่ในจำนวน สิบ อันดับ ซึ่งรวมความแล้วสามอันดับแรกก็คือบ่นเกี่ยวกับเรื่องของ ของไอ้ infrastructure แล้วก็เรื่องของการขนส่ง เรื่องของระบบศุลกากร แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับ กับค่าเงินบาท ครับ นอกจากนั้นมันมีหัวข้อที่เขาสำรวจโอ้เยอะตั้ง ยี่สิบ กว่าหัวข้อ เรื่องเกี่ยวกับ อี อี ซี ซึ่งคนญี่ปุ่นก็ ครึ่งต่อครึ่งอ่ะอีกส่วนหนึ่งก็พอใจที่จะไปลงทุนอีกครึ่งหนึ่งยังไม่ค่อยจะมีความรู้ความเข้าใจเท่าไหร่ยังไม่ตัดสินใจ ไอ้ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่รัฐบาลไทย ควรจะเอามาใช้ประโยชน์ประกอบการพิจารณาเพราะเขาก็รายงานรัฐบาลญี่ปุ่นของเขาด้วย
ครับ
ก็มีอยู่แค่นั้น
อาจารย์ก่อนหน้านี้มันมีกระแสที่ว่าอาจารย์เซ็นชื่อลาออกอะไรเงี้ยชี้แจงอะไร
เก่าไปแล้วมั้งเฉยไปแล้วล่ะ
เหรอฮะ
ไม่เคยเซ็นนะครับ
ยังไม่เคยเซ็น
คือตอนตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะมีการปรับคณะรัฐมนตรี
ก็ไม่เคยเซ็นผมไม่รู้เรื่อง <laughs> นี่
ก็มีข่าวลือบอกว่าอาจารย์อยากจะวางมือทางการเมืองไปพักผ่อนก็มีการปล่อยมาจากกลุ่มการเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอาจารย์ อันนี้มองความประสงค์ยังไงคะว่าอยากเข้ามาแทนที่อาจารย์
ไม่เป็นไรครับเฉยๆ
แต่ว่ายืนยันว่ายังไม่ได้มีการเซ็นใบลาออก
ไม่มีฮะ
อาจารย์ครมที่แล้วมีการตั้งกองทุนที่เห็นว่าจะให้รัฐมนตรีแบบว่าเจียดเงิน
อ่าใช่
นะฮะอาจารย์
ไม่เจียดอะยกให้
ยกให้เลยเดือนหนึ่งเลยเหรอฮะอาจารย์
<laughs> เดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งแต่ละคนเงินเดือนไม่เท่ากันเดือนหนึ่ง
เดือน ขออาจารย์ก็เดือนหนึ่ง
ทุกคนเดือนหนึ่งหมดอะ
อืม
ความจริงก็ไม่ได้กะเกณฑ์นะแต่ว่าทุกคนก็สมัครใจที่จะหนึ่งเดือน
ครับ
ก็ขั้นต่อไปแล้วก็อาจจะเชิญชวนข้าราชการการเมืองในตำแหน่งอื่นให้สมทบด้วยแต่ว่าไม่ต้องหมดทั้งเดือนหรอก
มีความเป็นไปได้ที่จะเอาเงินจากกองทุนบรรเทาสาธารณภัยของของศูนย์ทำเนียบเนี่ยค่ะ
ไม่ไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมคะ
ตั้งเป็นอีกกองทุนหนึ่งต่างหากผมเชิญท่านปลัดสำนักนายกมาเมื่อวานนี้แล้วว่าให้แยกมาเป็นอีกกองทุนหนึ่งต่างหากเพราะตรงนั้นเป็นเรื่อง สาธารณภัยน้ำท่วมไฟไหม้แล้วก็เราก็ขยายไปเรื่องของโคราชแต่ว่าเรื่องโคโรนาไวรัสนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าจะ วันนี้มันยังไม่ถึงขั้นจะเชิญชวนบอกบุญแก่ประชาชนนะเพราะว่าเราบอกกับครม.ก่อนซึ่งก็ตั้งใจว่าเงินพวกนี้จะไม่ได้เอาไปใช้สำหรับการ
ครับ
การช่วยเหลือประชาชนโดยตรงแต่ว่าอาจจะเอาไปใช้ของการที่จะไป อุดหนุนช่วยเหลือ
ไม่จะ
หมอพยาบาลเวชภัณฑ์ซื้อหน้ากาก
ค่ะ
อะไรทำนองนั้นแต่นี่หน้ากากเนี่ยเมื่อวานครม.ก็มีมติไปแล้วอนุมัติงบตั้งสองร้อยห้าสิบล้านให้กระทรวงมหาดไทยไปจัดซื้อจัดสร้างจัดหาก็คอยไปอีกสักระยะหนึ่งว่ามันจะพอไหม
เงินกองทุนอันนี้จะแยกกันชัดเจนเลยใช่
นี่จะเป็นต้นแบบ
แยกกันครับไม่เกี่ยวกันเลยไม่เกี่ยวการบริหารจัดการคนละส่วนกัน
ไหมคะอาจารย์
อันนี้จะเป็นต้นแบบ
แล้วก็จบเรื่องนี้แล้วก็จบเลยอันนี้กองทุนนี้มันจะมีลักษณะคล้ายๆที่ผู้ว่าโคราชตั้งกองทุนอ่ะ แล้วจบแล้วก็จบเลย
เห็นบอกไปเรียน
จะเชิญสสด้วยไหมคะ
อ๋อก็ท่านไปทำกับท่านเองได้อันนั้น
อาจารย์คะเห็นในที่ประชุมครมที่ผ่านมานายกอยากให้เร่งเครื่องข้อกฎหมายสำคัญเข้าสู่สภาค่ะอาจารย์
ใช่ฮะเมื่อเมื่อวานนี้ผมก็รายงานแล้วท่านนายกก็เสริมสนับสนุนว่า เนื่องจากใน หนึ่งปีที่ผ่านมาสองสมัยประชุมของสภานั้นน่ะมันมีกฎหมายเข้าสภาน้อยสสท่านก็บ่นเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็คำตอบก็คือว่า มันร่างกฎหมายทั้งหมดมันมีอยู่สี่สิบกว่าฉบับที่ค้างอยู่ที่กฤษฎีกา แล้วก็กฎหมายเหล่านั้นจะต้องรับฟังความเห็นตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ดมันไม่ง่ายเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนกฤษฎีกาตรวจเสร็จก็เอาเข้าสภาได้เลยเดี๋ยวนี้มันมีพระราชบัญญัติกำหนดหลักเกณฑ์ในการจัดทำกฎหมายซึ่งออกตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ดต้องรับฟังความเห็นต้องทำอะไรต่ออะไรอู้เยอะแยะมากเลยฉะนั้นมันก็ก็เลยช้าแต่บัดเนี้ย มันก็ได้ทำเสร็จไปหลายฉบับแล้วแต่เข้าสภาในชุดที่แล้วไม่ทัน ไม่ใช่ชุดที่แล้วหมายถึงว่าใน ในสมัยประชุมที่แล้วไม่ทัน ก็สองเดือนครึ่งที่ปิดสมัยประชุมเนี่ยแต่ละกระทรวงช่วยกรุณาไปรีบทำเสีย ฟังความเห็นนะเพราะเมื่อเปิดสภามาวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอะไรยี่สิบสี่พฤษภาเนี่ยก็จะมีกฎหมายเข้าสภามากขึ้นผมได้รับปากกับสภาไปแล้วก่อนปิดสมัยประชุมว่าสมัยประชุมน่าจะมีกฎหมายเข้ามามากขึ้นเพราะบัดนี้เราเตรียมเอาไว้แล้วตั้ง สิบ ยี่สิบ ฉบับแล้วล่ะ ท่านนายกก็ กำชับว่าให้เร่งทำโดยเฉพาะให้หยิบเอาฉบับที่จำเป็นเร่งด่วนเนี่ยขึ้นมาซะก่อน
ที่มองเห็นว่าเป็นจำเป็นเร่งด่วนที่ด้านไหนบ้างคะอาจารย์กฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ก็แล้วแต่กระทรวงไงแล้วแต่กระทรวงไปดูว่าอะไรเร่งด่วน ขณะเดียวกันการเสนอกฎหมายเข้าสภาเนี่ยมันจะมีสองแบบ หนึ่งเสนอไปตามปกติเข้าสภาผู้แทนเสร็จแล้วไปวุฒิสภา สองกฎหมายใดที่มีลักษณะในเชิงปฏิรูปรัฐธรรมนูญบอกให้เสนอเข้าสองสภาร่วมกันไอ้ตรงนี้มันก็จะพิจารณาได้เร็วออกได้เร็วมันจะมีกฎหมายในลักษณะทำนองนี้อยู่ อย่างเช่นกฎหมายยาเสพติดประมวลกฎหมายยาเสพติดก็จะเข้าไปในลักษณะ ลักษณะปฏิรูป นอกจากนั้นก็มีกฎหมายที่เกี่ยวกับมาตรการ เรื่องการเงินการอะไรทำนองนี้อีกก็ให้แต่ละกระทรวงไปดูของตัวเองครับ
ได้ได้กำหนดไหมคะว่าแต่ละกระทรวงควรจะส่งกลับมา ได้ในช่วงไหน
อ๋อเราที่จริงกระทรวงไม่ทำอะไรเลยมันก็มันก็ อยู่ในคิวอยู่แล้วล่ะแต่ว่าถ้ากระทรวงใดอยากลัดคิวก็ท่านก็ไป ไปไปบอก กฤษฎีกาแล้วก็หยิบขึ้นมาก่อนถ้าคุณไม่ทำอะไรมันก็ไปตามคิวของมันอยู่แล้ว
ครับ อาจารย์ได้รวมพวกฟิลิปมอริสไหมพี่ รวมพวกฟิลิปมอริสไหม
ทำไมฟิลิปมอริสไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกฎหมายนี่